ครับผมสวัสดีครับ ครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ช่องพงศักดิ์ Channel ครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับผม ครับคลิปนี้ครับพ้อกันตอนบรรยากาศตอนเรียงนะครับก็เป็นเวลาหลังจากเลิกการเลิกงานครับพอดี เอ่อคลิปนี้ครับก็ได้ออกก็เบิ่งแปลงมันครับ แปลงมันที่จะซื้อ เอ่อลำมันนะครับ เอาไว้ปลูกสำหรับมันเดือนสิบสองนะครับก็เหลือพื้นที่ ในส่วนที่ยังไม่ได้ปลูกแล้วก็จะเป็น เอ่อลำมันสุดที่จะไปปลูกในงานนานะครับ ครับคลิปนี้ก็จะได้พาพี่น้องก็เบิ่งครับเอ่อ รูปแบบในการเบิ่งต้นมันนะครับต้นมันสำปะหลังที่เขาจะ เอ่อนำไปเฮ็ดต้นพันธุ์นะครับ ครับซึ่ง เอ่อมันแปลงนี้ครับก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณไร่หนึ่งครับ อ่าอันนี้เจ้าของแปลง เพิ่นขายอยู่ราคา สองพันสามร้อย ครับ ราคา สองพันสามร้อย เพราะว่าเพิ่นว่าละมันมันค่อนข้างจะงามครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองเมตรนะครับ ซึ่งมันแปลงนี้ครับจะเป็นแม่เอ่อแปลงพันธุ์ จะมีพวงเพชรแล้วก็จะมีกับ พวงเพชรกับเกษตรศาสตร์นะครับ ในราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับเพิ่นขอนะครับก็จะประมาณอ่าไร่ไร่เศษครับน่าจะประมาณไร่กับหนึ่งงานนะครับ จากที่ผมย่างสำรวจเบื้องในแปลงนะครับ ก็ได้ย่างทั่วแปลงนะครับ ในพื้นที่ ไร่เศษนะครับ ก็ เพิ่นจะขายอยู่ที่ราคา สองพันสามร้อย นะครับ ในพื้นที่หนึ่งไร่ กับผมทำการได้ ขุดควดเบิ่งหัวมันนะครับ ก็รู้สึกว่าหัวมันก็จะค่อนข้างโอเคอยู่ครับ หัวมันงามอยู่ ครับอันนี้มันเพิ่นปลูกเดือนเดือนสี่นะครับ เดือนสี่ก็ประมาณเดือน เมษานะครับ ซึ่งปลูกค่อนข้างห่างนะครับ หัวมันก็ค่อนข้างจะงามนะครับ อันนี้ภาพอาจจะเหมือนนิดนึงครับเพราะผมอยู่ในเอ่อร่องแปลงนะครับ ก็ซึ่งเป็นเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะมืดเร็วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกไปนอกแปลงนะครับ แต่ว่าส่วนลำมันนี่ก็ถือว่างามครับ ผม เอ่อความสูงผมอยู่ที่เมตร เมตรแปดสิบนะครับก็ตัวหัวผมครับก็ถือว่าลำมันโอ้ถือว่าโอเคครับ พื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะปลูก ได้หลายไร่เติบนะครับ ซึ่งตามันก็ค่อนข้างจะโอเค อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์นะครับ ตัวนี้เป็นพวงเพชรนะครับ ซึ่ง จากการสำรวจเบื้องทั่วแปลงนะครับ มันแปลงนี้ก็บ่มีโรคใบหยิกนะครับ มันก็ถือว่าค่อนข้างจะปลอดโรคนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจังไหนนะครับ ช่วงที่ผมมาทำการมาตัดลำนะครับ ผมก็จะได้ มาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมรับชมอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าจากการสำรวจเบื้องก็ถือว่าลำมันค่อนข้างจะงามครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ ลักษณะของพวงเพชรนะครับ ก็ ตัดสินใจครับ น่าจะตกลงซื้อเลยนะครับ ราคานี้ก็จะบ่ น่าจะบ่ต่อครับ เพราะว่าผมก็ต้องการเอา เอ่อพันธุ์พวงเพชร เอาไปเฮ็ดพันธุ์ไว้นะครับ เพราะว่าก็เป็นพันธุ์ที่น่าสนอีกพันธุ์หนึ่งครับ ครับเอ่อ รูปแบบในการเลือกต้นพันธุ์นะครับเขาก็เบิ่งจากเอ่อลำต้นนะครับลำต้นก็ บ่น่ามีปัญหา อย่างไรนะครับ เพราะว่าเอ่อลำต้นก็ค่อนข้างตาค่อนข้างที่ครับตาสมบูรณ์นะครับ สรุปแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์ครับ ท่อนหนึ่งอาจจะได้ประมาณ ตัดตัดอยู่ ยี่สิบห้าเซนน่าจะได้ประมาณ แปดเก้าท่อนนะครับ ส่วนใบครับใบเขาก็เบิ่งจาก ตัวนี้นะครับ อันนี้มันบ่น่าจะมีโรคครับ ยังบ่ทันมีโรคลงนะครับ ก็พวงเพชรก็ยังบ่ทันได้เป็นนะครับ แล้วก็ เกษตรศาสตร์ก็ยังบ่ทันได้เป็นนะครับ ในพื้นที่ นะครับ อันนี้คือ เอ่อวิธีสังเกตยังไงครับ แต่เป็นลักษณะต้นแบบนี้ก็คือว่าปลอดโรคครับ สามารถนำไปปลูกได้นะครับ ครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงครับ อาจจะรู้สึกว่ามันมืดเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ผมก็ติดภารกิจอยู่ พื้นที่ทำงานนะครับก็บ่ค่อยได้ลงคลิปช่วงเช้านะครับ ลำมันค่อนข้างจะงามนะครับ เอ่อในราคา สองพันสามร้อย ก็น่าจะตัดสินใจซื้อครับ เพราะว่าก็ต้องการเฮ็ด เอ่อแปลงพันธุ์ใหม่นะครับ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ ถือว่าหัวก็ค่อนข้างจะหลายนะครับสำหรับต้นพวงเพชรนะครับ เกษตรศาสตร์ก็ พอดีกับมีแป้งนะครับ แล้วก็ปลูกง่ายนะครับ ครับนี่ก็เป็นเอ่อเคล็ดลับน้อยๆครับ ในการเลือกท่อนพันธุ์นะครับเขาก็จะ สังเกตอยู่ทั้งหมด สามสี่ จุดครับก็จุดแรกก็จะเป็นลักษณะของลำต้นนะครับ สองก็จะเป็นยอดแล้วก็ใบนะครับก็สังเกตได้ไงนะครับเคล็ดลับง่ายๆที่สามารถดูได้อะไรนะครับ ครับคลิปนี้ครับ ก็ว่าพอกันในบรรยากาศตอนแลงนะครับ หลังเลิกการเลิกงานนะครับ เช่นเดิมครับกับฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องนี้หน่อยครับ ช่องพงศักดิ์ Channel ครับ คลิปนี้ขออำลาพระจากอยู่แปลงมันที่ จะ ทำการมาซื้อต้นพันธุ์นะครับ ขอบคุณครับ